กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คูณ 1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ วันนี้นะครับมาติดตามนะสถานการณ์การเมืองในบ้านเราสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าค่อนข้างน่าห่วงอยู่นะครับ เรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ หลังจากที่มีการเลือกตั้งนะครับ และผลการเลือกตั้งในบ้านเรานะครับ ในเมืองไทยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเสียงส่วนใหญ่นะครับ สะท้อนออกมานะถึงเรื่องของต้องการจะเปลี่ยนขั้วนะครับ ไม่อยากจะใช้ ทีมของรัฐบาลเดิมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการนี้สำคัญนะครับ บ้านเรานี่มันต้องสมดุล2ส่วนนะนั่นก็คือส่วนที่ 1.1 นะครับ แล้วก็ส่วนที่ 1.2 นะครับมาเป็นเป้าหมายและหลักการของประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ ส่วน 1.1 นี่คือเรื่องของความสุขของประชาชนโดยส่วนรวมนะครับ นั่นคือความกินดีอยู่ดีนะครับ ความดีงามในสังคมเรื่องของคุณธรรมนะการพัฒนาทางจิตวิญญาณนะครับ แล้วก็เรื่องความมีโอกาสทางสังคมที่เท่าเทียมนะครับ ไม่มีความเหลื่อมล้ำทางโอกาสในสังคม และก็การใช้กฎหมายเป็นธรรมและเท่าเทียมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ 1.1 ที่สำคัญแล้วเสียงประชาชนส่วนใหญ่ที่เลือกมา เขาเลือกแล้วว่าเขาต้องการจะเปลี่ยนขั้วนะครับ ตรงนี้ต้องขีดเส้นใต้และระมัดระวังนะครับ ประการที่2ใน 1.2 เนี่ยก็คือเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับ ส่วนนี้ก็ไม่สามารถนะครับที่ จะเปลี่ยนแปลงได้นะจะต้องยึดหลักนี้ไว้ให้ดีเช่นเดียวกัน นั่นคือความปลอดภัยมั่นคงนะเสถียรภาพของรัฐและประเทศนี่สำคัญนะครับและความสามัคคีปรองดองของคนในชาตินะครับเพราะฉะนั้นสองส่วนเนี่ยจะต้องทำให้มันสมดุลนะถ้ามันไม่สมดุลคือส่วนใดส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดปัญหาขึ้นมานะผมเชื่อว่า มันจะเกิดปัญหาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยผมดูแล้วนะการสู้กันของอำนาจนะประชาธิปไตยแบบไทยเนี่ย ที่อาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับกับคนส่วนใหญ่นะถ้าเราไม่คงไว้ นะซึ่งทั้งสองส่วนนี้นะครับคือบ้างเนี่ยมองถึงประเด็นนะครับปัญหาทางเศรษฐกิจนะความกินดีอยู่ดีนะความสุขของประชาชนโดยส่วนรวมแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยนะถ้าเราให้น้ำหนักเยอะนะครับนะแล้วมันก็เกิดปัญหาซึ่งอันนี้ประชาชนเลือกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตรงนี้เนี่ยมันเกิดปัญหาเยอะมันก็ส่งผล ทางเสถียรภาพความมั่นคงของระบอบประชาธิปไตยได้เช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความเห็นประชาชนเนี่ยก็ต้องรับฟังนะเสียงส่วนใหญ่ที่เขาเลือกมานะครับเขาไม่ต้องการขั้วเดิมนะอันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับเพราะเสียงส่วนใหญ่ความหมายคือเสียงที่เลือกนะพรรคการเมืองที่1ที่2เนี่ยนะเขาไม่ต้องการ นะเขาไม่ต้องการขั้วเดิมกับประการที่2คืออย่าไปสร้างปัญหานะในเรื่องของความมั่นคงของชาตินะครับถ้าใครสามารถนะรักษา2ส่วนนี้ได้เนี่ยโดยที่ไม่ทำให้นะครับส่วนที่1และส่วนที่2เนี่ยนะครับเสียสมดุลไป นั่นหมายความว่าต้องมองทั้ง2ส่วนนะครับทั้งเสียงส่วนใหญ่นะครับของประชาชนที่เลือกตั้งมาที่สะท้อนประชาธิปไตยที่แท้จริงและส่วนที่2นะครับคือเรื่องของความมั่นคงของชาตินะความปลอดภัยมั่นคงเสถียรภาพของรัฐประเทศและความสามัคคีปองดองในชาตินะครับ มันจะไม่เกิดความวุ่นวายนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอา2ส่วนนี้ไว้นะครับแล้วจะไม่เสียเปล่านั่นเองนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ